สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ทุกคนครับมาต่อเกี่ยวกับการแทรกสอดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากแล้วก็มักจะทดสอบผู้เรียนว่าเข้าใจและสามารถนำไปคำนวณได้จริงไหมนะครับนิสิตครับย้อนกลับไปที่คลิปที่แล้วแต่เห็นตามสไลด์นี้นะครับที่อาจารย์ โชว์อยู่เนี่ยพวกเราดู หันมาฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เราคุยกันไปเกี่ยวกับการเสริมกันหรือการหักล้างกันของคลื่นนะครับ อันนี้คลื่นสีเขียวกับคลื่นสีเหลืองนะครับที่มันหักล้างเสริมกันกลายเป็นคลื่นสีขาวใช่ไหมครับถ้ามันขยับแบบนี้ เนี่ย แอมพลิจูดก็จะรวมกันแต่ถ้าเฟสมันต่างกัน90แบบนี้มันก็จะหักล้างกันกลายเป็นคลื่นสีฟ้าก็คือไม่มีคลื่นเลยหักล้างกันถูกไหมครับ นิสิตลองสังเกตครับ ถ้าเลื่อนมา ปุ๊บ ปรากฏว่า มันเสริมกันถ้าเลื่อนมาปุ๊บปรากฏว่าหักล้างกันแสดงว่ามันจะเสริมหรือหักล้างเนี่ยมันขึ้นกับความแตกต่างระหว่างเฟสของสีเหลืองกับสีเขียว ถูกต้องไหมครับ มันขึ้นกับความแตกต่างระหว่างสีเหลืองกับสีเขียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิด อาจารย์เอาไอ้ตัวฉากนะครับขอลบตรงนี้หน่อยนึง เอาตัวฉากไปรองรับไปรับดู เอาเส้นฉากเนี่ยไปวางไม่ใช่เส้นฉากเอาฉากไปลองดูเนี่ยเส้นเนี้ยคำถามคือไอ้จุดเนี้ยจุดใดๆจุดเนี้ยมันเกิด บับหรือปฏิบับเงื่อนไขอะไรที่ทำให้มันเกิดปฏิบับ เราจะสนใจเงื่อนไขที่ทำให้มันเกิดปฏิบับนะครับสำหรับการแทรกสอดวิธีการอธิบายของนักฟิสิกส์ก็คือว่าเขาลากเส้นนี้มาเลยครับ มายังตำแหน่งนี้นะครับเอาเป็นคลื่นสีฟ้าอาจารย์ใช้สีฟ้าลากมาเลย นะครับนี่นะครับเส้นนี้ก็คือคลื่นที่มันเดินทางมาทิศทางของมันนะครับ V เดินทางมา แบบนี้ส่วนสีเขียวมันก็กระจายออกไปใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้มันจะมาตัดกันที่จุดนี้อาจารย์ก็ลากสีเขียวมา สีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยคือเส้นทางเดินของตัวคลื่นก็คือการกระจัดของมันนั่นเองการกระจัดมันก็เหมือนงี้ครับนิสิตเห็นไหมแกน x ไหมแกน x เห็นแกน x ที่คลื่นที่เดินทางไหมแต่ตัวนี้มันเป็นคลื่นวงกลมไงแกน x มันก็เลยสานกันไปแล้วแต่มันก็วนเป็นรัศมีถูกไหมเนี่ย เงื่อนไขอะไรที่ทำให้มันเป็นปฏิบัติอาจารย์บอกแล้วว่าเฟสมันต้องตรงกัน เพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์อธิบายแบบนี้ถ้าลากเส้นนี้มานะครับ ถ้าลากเส้นนี้มาตรงๆเลย นี่นะตรงนี้แล้วก็ ให้ระยะตรงนี้นะ เราเรียกว่าเป็นระยะ x ก็แล้วกันตรงนี้นะเป็นระยะ x สมมุตินะครับตรงนี้เป็น x นะครับจากนี้มาถึงนี่นะครับ จากจุด P มายังแกนกลางเนี่ยเป็น x แล้วก็สมมุติว่าตรงนี้เป็นมุมเซตาสมมุตินะสมมุติ ตรงนี้เป็นมุมเซตา นิสิตลองสังเกตดูอาจจะแบบ เส้นมันเยอะแต่ลองสังเกตดูสังเกตดูสังเกตดูถ้าลากตรงนี้มา มุมนี้ก็จะเป็นเซตาด้วย มุมนี้นะ นี่นะอาจารย์วาดสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหมอย่างนี้ไหมครับ นี่ มุมนี้เป็นเซตาด้วยโอเคไหมครับมุมเนี้ย แล้วถ้าด้านนี้เป็น d เห็นไหมเนี่ยด้านนี้เป็น d ด้านนี้ก็จะเป็นอะไรครับ d sin เซตาเห็นไหม ไอ้ตรงด้าน d sin เซตาด้านเนี้ยมันจะต้อง เป็น1ลูกคลื่นอย่างน้อยมันต้องเป็น1ลูกคลื่นอย่างน้อยมันจะเป็นกี่ลูกคลื่นก็ได้แต่ว่ามันต้องเต็มลูกคลื่นเพราะอะไรมันจะได้เสริมกันไง เห็นไหมกราฟที่ด้านขวามือที่อาจารย์ทำให้ดูมันจะต้องต่างกัน1ลูกคลื่นต่างกันยังไงอะดูดิ ดูนี่นะครับเส้นสีเหลืองนะครับถ้าอย่างนี้คือต่างกัน0ลูกคลื่นใช่ไหมเขียวทับเหลืองพอดีใช่ไหม ต่างกันแบบนี้หักล้างไม่ได้ต้องต่างกัน1ลูกคลื่นเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ อันนี้ต่างกัน2ลูกคลื่นอย่างนี้เป็นต้นต่างกันไปเรื่อยๆก็ต่างกัน n ลูกคลื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นเงื่อนไขในการทำให้มันเกิดการ แทรกสอดแบบเสริมกันนะครับเงื่อนไข ที่ทำให้ แทรกสอด แบบเสริมกัน ประโยคนี้ยาวไหมยาวไหมเปลี่ยนเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิด จุด ปฏิบัติอันนี้สั้นกว่าไม่ให้ปฏิบัตินะปฏิบัตินะครับหรือ antinode เนี่ยนะครับ antinode เนี่ย ก็คืออะไรครับก็คือไอ้ d sin เซตาเนี่ยความแตกต่างระหว่างเส้นตรงสีฟ้ากับเส้นทางเดินสีเขียวเนี่ยมันจะต้อง หรือไอ้ d sin เซตาเนี่ยนะมันจะต้องเป็นจำนวนเท่าของแลมดา เมื่อ n ก็คือเท่ากันเป๊ะพอดีหรือต่างกัน1ลูก1ลูกคลื่น คำว่า1ลูกคลื่นคือ1แลมดานะครับ2หรือ3ไปเรื่อยๆนะครับนิสิตครับอันนี้คือเงื่อนไขของการเกิดปฏิบัติจำไว้นะครับ เงื่อนไขของการเกิดปฏิบัตินี่คือเงื่อนไขของการเกิดปฏิบัติ นะครับ ความจริงฟิสิกส์หนึ่งเขาถามง่ายกว่านั้นอีกเขาถามง่ายยังไงครับเขาให้ตรงนี้เป็นS1 เนี่ย S1 จุดเนี้ยนะจุดเนี้ยเป็น S1 จุดนี้เป็น S2 ระยะห่างที่ต่างกันระหว่าง S1P กับ S2P ก็คือ d sin เซตานั่นแหละเพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยนะนี่นะ อาจารย์วาดใหม่ก็ยังได้เลยครับ นี่สิ่งกีดขวางเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ไอ้นี่ฉากนะ ไอ้นี่จุด P นะ อันนี้ S1 S ย่อมาจาก source แปลว่าอะไรแหล่งกำเนิด 1 อันนี้ S2 แหล่งกำเนิดที่ 2 เส้นทางเดินนี่กับเส้นทางเดินนี่อันนี้จุด P แสดงว่าไอ้ตรงนี้คืออะไร S1P อันนี้คือ S2P เนี่ยไอ้ตรงนี้คือ d sin theta ใช่ไหม อันนี้ theta ใช่ไหม d sin theta คืออะไรครับ d sin theta ก็คือด้านนี้ลบด้านนี้นั่นเองเพราะฉะนั้น สมการนี้อาจารย์เขียนเป็น S1P ลบ S2P แต่ว่าถ้ามาด้านนี้ S1P มันเป็นสั้นกว่าถ้าจุด P มาอยู่ตรงนี้ S1P มันก็ยาวกว่าเพราะเขาใส่ absolute เข้าไปซะ นะครับไอ้ตรงนี้จะเท่ากับ n lambda ก็คือเงื่อนไขเดียวกันก็ใช้ความเข้าใจไม่ต้องจำแบบไม่มีความหมาย โอเคไหมครับเนี่ยคือเงื่อนไขการเกิดปฏิบัพนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ในการทำการทดลองนะครับในการทำการทดลองจะมาวัดเนี่ยใครจะไปวัดไอ้ตรงเนี้ยทางเดินเอาไม้ไปวัดไม่ได้เวลาเขาวัดเนี่ยเขาวัดอย่างนี้ครับนิสิตครับ เขามาวัดจุดที่มันเกิดปฏิบัพ วัด x และก็วัดระยะห่างระหว่างแผ่นกั้นกับฉาก เขาให้เป็น d ใหญ่ นิสิตครับดูนะครับ อันนี้เป็น d ใหญ่อันนี้เป็น x อันนี้เป็นเซตา อันนี้ d ใหญ่อันนี้ x อันนี้เซตาแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า sin เซตาก็คือ x ส่วน d ใหญ่ ถูกไหม sin เซตาก็คือ x ส่วน d ใหญ่นั่นเอง โอเค นะครับ sin เซตาก็คือ x ส่วน d ใหญ่ x ส่วน d ใหญ่ x ก็คือด้านนี้นะ x จากนี้มาถึงนี่ก็คือ d ใหญ่โอเค เพราะฉะนั้น d sin ซีตาก็คือ x ส่วน d ใหญ่นะ เนี่ย x ส่วน d ใหญ่ ก็เท่ากับ n lambda นี้ก็ได้นะครับ โอ้ tan สิอาจารย์พูด sin tan ขออภัยด้วย <laughs> อาจารย์ก็ยังนี่เลย sin เซตา x ส่วน d ใหญ่นะแต่ว่าความจริงไอ้ตรงรูปเนี้ยอาจารย์ได้ tan นะ tan เซตาเท่ากับ x ส่วน d ใหญ่ไม่ใช่ sin เซตาแต่ถ้าเกิด เซตามันน้อยๆถ้าเซตาน้อยๆนะ ถ้าเซตาน้อยๆ ไอตัว sin เซตาเนี่ยก็จะประมาณ tan เซตา อย่างนี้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 มาทางนี้ นะ x ด้าน x คือด้านนี้ส่วน d ใหญ่คือ tan นะไม่ใช่ sin นะแต่ว่าถ้าเซตามันน้อยๆอันนี้มันไกลมาก tan ก็จะประมาณ sin จึงกลายมาเป็นสูตรนี้นะอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่า x มันไม่น้อยจะใช้สูตรนี้ได้ไหมใช้สูตรนี้ได้ไหม x ไม่น้อยไม่ได้นะถ้า x ไม่น้อยเนี่ย sin เซตาคืออะไรครับ sin เซตาคือด้าน x ส่วนด้วยด้านนี้เห็นไหม ด้านนี้คืออะไร ไซน์เซตาก็คือ x ส่วนด้วย square root d กำลังสองบวก x กำลังสองนั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น d x ส่วน square root d กำลังสองบวก x กำลังสองนี่ตัวเนี้ย n lambda ในกรณีที่เซตาไม่น้อยนะเซตาไม่ใช่น้อยๆ ถ้าเซตาน้อยๆใช้สูตรนี้ โอเคไหมครับ 3-4 อันเนี่ยมันอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาจำไม่หวาดไม่ไหวถ้าจะจำสูตรต้องจำปรากฏการณ์แล้วก็จำอย่างเข้าใจโอเคไหมครับ โอเคนะ อาจารย์ลาไปเท่านี้นะคลิปนี้นะครับ ตัวนี้คือความสามารถที่อาจารย์ต้องการ สามารถเอาตัวนี้ไปคำนวณได้ว่าจุดบับมันจะไปอยู่ตรงไหน และ n คืออะไรระวังให้ดีนะครับ สมมุติว่าอาจารย์คำนวณออกมาแล้วได้ n เท่ากับ 3 หมายความว่าไงครับ n เท่ากับ 3 ก็หมายความว่าอันนี้ n เท่ากับ 0 n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 หมายถึงมีจุดปฏิบัติกี่จุดครับ 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด 4 จุดถูกไหมไม่ถูก มันต้องมาทางนี้ด้วยสมมาตรกันนะครับ นี่โอเคไหมครับ มันก็จะมาลบ1อันนี้0นะ อันนี้1นะ2นะ อันนี้3นะครับ มันก็จะลบ1ลบ2ลบ3โอเคไหมแสดงว่ามันมีกี่จุดครับจุดปฏิบัติ1 2 3 4 5 6 7 จุดโอเคไหมครับโอเคนะ ระวังให้ดีนะมันมีสมมาตรนะครับโอเคลาไปเท่านี้สวัสดีครับ